คุณผู้ชมคะส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามเป็นที่ต้องการของตลาดสามารถจำหน่ายได้ในราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อผลค่ะทำให้มีการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ด้านการจัดการการผลิตการจัดการศัตรูพืชทั้งโรคและแมลงทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่สม่ำเสมอและคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรจากปัญหาดังกล่าวสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่เจ็ดกรมวิชาการเกษตรจึงได้พัฒนาศักยภาพส้มโอทับทิมสยามสู่การผลิตเชิงพาณิชย์โดยพัฒนาต่อยอดผลงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นายก็อยู่กับคุณฐปณีทองบุญผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครศรีธรรมราชกรมวิชาการเกษตรค่ะสวัสดีค่ะผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ผอ.ค่ะพูดถึงงานวิจัยที่เราทำมาในครั้งนี้ค่ะอยากให้ผอ.เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาที่เรามีการศึกษาวิจัยตัวนี้ทำไมเราถึงมาศึกษาตัวนี้วิจัยตัวนี้อะคะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะคะเป็นส้มโอสายพันธุ์ใหม่เพิ่งรู้จักกันมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงกับสภาพพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
คือสามารถปลูกได้เฉพาะที่อำเภอปากพนังนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
และปัจจุบันนะคะตลาดมีความต้องการมาก
ค่ะ
เกษตรกรสามารถจำหน่ายได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ต่อลูกต่อผล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวแอบนับนะคะนี่มีกี่ลูก
<laughs> เกษตรกรก็มีการขยายพื้นที่ปลูกกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือเกษตรกรผู้ปลูกก็ยังขาดเทคโนโลยีในการผลิตเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะเราก็เลยมาทำเป็นโครงการวิจัยนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืมคือหลักๆแล้วจริงๆถ้าพูดถึง ผลผลิตที่ออกกับความต้องการของตลาดเนี่ยพอไหมคะผอ.
ยังไม่พอค่ะณตอนนี้ค่ะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าทั้งในและต่างประเทศเนี่ยต้องการมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงปลูกได้ดีที่ปากพนังนครศรีธรรมราชอย่าง
อันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เหมือนอย่างที่เรียนนะคะคือเฉพาะเจาะจงเฉพาะตรงนี้เท่านั้นเคยไปคนนำไปปลูกที่อื่นก็ไม่รสชาติไม่ได้เหมือนที่นี่อะค่ะ
นี้ ค่ะ อืม คือขึ้นแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ผอ.ยังไม่ได้ชิมเลยอะค่ะ <laughs> แต่คือเขาบอกว่าเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหอมหวานอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะได้ชิมค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะรสหวาน ค่ะ ค่ะ
แล้วขั้นตอนในการศึกษาวิจัยเราทำยังไงบ้างอะคะ
สำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะอันแรกก็คือการสำรวจพื้นที่วิเคราะห์พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการสำรวจว่าพื้นที่ที่ปลูกส้มโอนี้ค่ะ
อือฮึ
จะมีลักษณะสภาพภูมิประเทศเป็นอย่างไรนะคะมีการเก็บดินเก็บน้ำไปดูไปไปวิเคราะห์อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นนะคะเมื่อวิเคราะห์พื้นที่เสร็จแล้วก็ทดสอบการปลูกอันนี้เราทำตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะตั้งแต่เตรียมแปลงปลูกอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพผลผลิตอันนี้เราก็จะทำการทดสอบในแปลงที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะโดยการเปรียบเทียบระหว่างวิธีที่ว่าเราไปแนะนำนะคะวิธีวิธีของกรมวิชาการเกษตรอะค่ะเปรียบเทียบกับวิธีของเกษตรกรจนได้ผลออกมานะคะคือวิธีของกรมวิชาการเกษตรให้ผลผลิตที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือจะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีอะค่ะ เมื่อเราได้เทคโนโลยีออกมาแล้วนะคะ เราก็จะไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรโดยการฝึกอบรม มีแปลงต้นแบบเพื่อให้เกษตรกรมาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ อย่างสภาพพื้นที่ของปากพนังเนี่ยเป็นแบบไหนคะ ถึงเหมาะกับส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามอะคะ
อย่างแรกเลยค่ะ ดินค่ะ
ดิน
ค่ะ เป็นดินชุดบางกอกนะคะ ซึ่งเหมาะที่จะปลูกส้ม ส้มจะมีรสชาติดี
อ๋อ เพราะฉะนั้นคือพอพื้นที่อื่นเอาไปปลูกเนี่ยรสชาติอะไรมันก็ไม่ได้เหมือนที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ จากการทดลองของเราทั้งหมด เราก็ได้ทำเป็นปฏิทินปฏิบัติงานให้กับเกษตรกรเลยค่ะ ตั้งแต่คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาว่าช่วงนี้เขาจะทำอะไรอะไร โดยเราเอาจากพัฒนาการของพืช
ค่ะ
สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศนี้แหละค่ะ
อือฮึ
แล้วก็การระบาดของศัตรูพืชมาผสมผสานกันคือถ้าเกษตรกรปฏิบัติตามคู่มือเล่มนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
รับรองเลยค่ะผลผลิตดีแน่นอนค่ะ
อืมคือปกติสมัยก่อนเนี่ยเกษตรกรก็ทำทำตามเหมือนที่เคยทำกันมาใช่ไหมคะอาจจะช่วงนี้จะทำแบบนี้ช่วงนี้จะทำแบบนี้แต่ของเราเนี่ยมีเป็นปฏิทินสิบสองเดือนออกมาเลย
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
มกราทำอะไรกุมภาทำอะไรอ๋อแล้วมีเกษตรกรกี่กี่รายที่เราลงไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ได้แล้วอะคะ
<chuckles> เอ่อปีหนึ่งอบรมประมาณ สองร้อย กว่ารายอะค่ะ สองร้อยถึงสามร้อย
ค่ะ
รายเลยค่ะคือ
ณวันนี้มีทั้งหมดกี่รายที่ปลูกทับทิมสยามอยู่อะคะ
ประมาณ สามร้อย รายค่ะ คือ ณ ตอนนี้นะคะ เกษตรกรที่ว่าปลูกส้มโอนี่ เราได้ ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิชาการเกษตรทั้งหมดค่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
ค่ะ <chuckles>
โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้ผลผลิตก็น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะติดนิดหนึ่งปีนี้สภาพแล้งค่ะ
อ๋อคือแล้งไปทั่วประเทศเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ผลผลิตที่นี่เป็นยังไงคะพอเจอสภาพแล้งแบบนี้
ก็ drop ลงนิดหนึ่ง <chuckles>
อืมแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพหลังจากที่ได้รับการพัฒนาก็ดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าดูแล้วสวนกว้างขวางเดี๋ยวให้ผอพาเดินดูแล้วคุยกันไปต่อนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูสวนกันต่อค่ะ
ดีขึ้นค่ะค่ะ ได้ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ผอค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงปฏิทิน
ค่ะ
ในการทำงานที่เราแจกจ่ายให้กับเกษตรกรอยากให้ผอ ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะว่าแต่ละช่วงเดือนเนี่ยต้องเตรียมทำอะไรบ้างอะคะ
คือปฏิทินนี้นะคะ เราก็จะปฏิบัติตามพัฒนาการของพืชด้วยนะคะก็อย่างเช่นว่าหลังเก็บเกี่ยว
ค่ะ
ก็คือเก็บเกี่ยวก็ประมาณตุลาพฤศจิกาช่วงนี้นะคะ
อือฮึ
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อที่จะบำรุงต้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เตรียมความพร้อมของต้นเพื่อสำหรับฤดูกาลต่อไปที่จะให้ผลผลิตนะคะ
ค่ะ
ระยะนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็อีกประมาณสองเดือนก็จะเตรียมใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ อย่างเช่นสูตร สิบห้า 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 นะคะ เพื่อที่ว่าให้ต้นสมบูรณ์นะคะ
อ
ช่วงอือกดอกก็มีการใส่ปุ๋ยเร่งดอก
ม ค่ะ
ค่ะ ช่วงติดผลแล้ว ช่วงดอกบานอย่างเงี้ย คือเราจะมีไว้หมดเลยแหละค่ะว่าทำอะไร อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการระบาดของศัตรูพืชก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าช่วงดอกบานอาจจะมีเพลี้ยไฟไรแดงเข้าทำลายใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการใช้สารป้องกันกำจัดช่วงนี้อะค่ะ
อืมอย่างพวกศัตรูพืชแมลงศัตรูพืชที่จะระบาดเนี่ยมีกำหนดช่วงเวลาได้ไหมคะว่าประมาณเดือนไหน
ค่ะ
เกษตรกรจะต้องเฝ้าระวังเนี้ยค่ะ
ค่ะคือดูตามพัฒนาการของพืชเป็นสำคัญด้วยค่ะ
อ๋อคือจริงๆคือเกษตรกรอยู่กับต้นส้มโอเนี่ยก็จะต้องดูเรื่องของต้นส้มโอเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
คือเขาต้องลงตรวจสวนเขาอยู่แล้วทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแต่ปฏิทินนี้อาจจะเหลื่อมกันแต่ในแต่ละปีคืออาจจะไม่เหมือนกันต้องดูต้องเน้นพัฒนาการของพืชเป็นหลักว่าระยะออกดอกระยะติดผลระยะเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ หนึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่ผอ.พูดก็คือเรื่องของการเตรียมแปลงจริงๆแล้วถ้าผลผลิตจะให้ได้ดีมีคุณภาพเนี่ยสำคัญเริ่มตั้งแต่เตรียมแปลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือสภาพพื้นที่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 เป็นแหล่งปลูกณตอนนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างจะเป็นที่ลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็น้ำจะท่วมขังนานในในในช่วงฤดูฝน
อือฮึ
ในการเตรียมแปลงตอนปลูกตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีการขุดยกร่องอย่างนี้ค่ะ
แบบนี้อ๋อ
ค่ะ เพื่อที่ว่าจะป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ
ในการเลือกกิ่งพันธุ์ก็สำคัญนะคะ เราก็ต้องเลือกกิ่งที่ว่าไม่มีโรคติดมานะคะแล้วก็มาปลูก
ค่ะ อือฮึอันนี้ก็เราเราเรามีเจ้าหน้าที่แนะนำให้เกษตรกรวิธีการเลือกกิ่งพันธุ์อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะตลอดกระบวนการเลยค่ะ
ค่ะหลังจากเลือกกิ่งพันธุ์เสร็จแล้วต่อไปก็
ปลูกลงปลูกทีนี้ก็ดูแลรักษาในช่วงก่อนที่จะให้ผลผลิต
อ่า ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จนถึงเริ่มให้ผลผลิต
อื
เราจะมีคำแนะนำให้ตลอดเลยค่ะ
ม ค่ะพูดถึงรางวัลค่ะผอ.คะรางวัลที่เราได้คืองานวิจัยรางวัลงานพัฒนางานวิจัยระดับชมเชย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราทำมางานวิจัยมากี่ปีเราถึงมาได้รางวัลตัวนี้อะคะผอ.
เราทำมาตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ
โอ้
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างคะนี้
ก็เป็นความภูมิใจของนักวิชาการนะคะ ที่ทำงานวิจัยอะค่ะ <chuckles>
อื มเกษตรกรในพื้นที่เองก็ได้รับผลดีไปด้วยเนาะคนอย่างนี้
ใช่ค่ะค่ะ
การต่อยอดงานวิจัยนี้ไปในอนาคตล่ะคะผอ.คะ
คือเราก็มีงานงานวิจัยเราไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อได้คุณภาพผลผลิตในระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปเราก็พัฒนาต่อยอดเพื่อที่จะส่งออกอะค่ะ
อือฮึ
พัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อการส่งออกต่อไปค่ะ ซึ่งเราจะทำในปี หกสิบ ค่ะ
ค่ะจะทำยังไงคะผอ.คะ
ก็ประเทศที่เราจะส่งออกส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีเรื่องโรคเรื่องแมลง
อือฮึ
สำคัญที่สุด โดยเฉพาะโรคแคงเกอร์ เราก็จะมีวิธีการที่ว่าจะทำให้ปลอดโรคแคงเกอร์อะค่ะ
อืม ค่ะณวันนี้ถ้าเกษตรกรในพื้นที่ที่ยังพอมีพื้นที่อยู่หรือบางคนที่ทำสวนส้มโอไปแล้วแต่อยากจะได้เทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยมามาปรึกษาได้ไหมคะผอ.
<chuckles> ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนิดนึงดีกว่าว่าทำยังไงส้มโอถึงจะได้มีคุณภาพและผลผลิตจะได้เพียงพอกับความต้องการของตลาดนี่เลยค่ะผอ.
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คะ
ก็สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอทับทิมสยามทุกท่านนะคะ ก็จะฝากไว้นิดนึงว่าในการที่จะจัดการให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะ ก็จะต้องมีระบบการผลิตที่ถูกต้องและเหมาะสม แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ตั้งแต่การปรับปรุงสภาพดินนะคะ การจัดการสวน การจัดการศัตรูพืช และที่สำคัญที่สุดก็คือการเก็บเกี่ยวนะคะ จะต้องเก็บเกี่ยวในระยะที่เหมาะสม ซึ่งถ้าหากว่าเกษตรกรทำตามกระบวนการนี้นะคะ ผลผลิตที่ได้ก็จะมีคุณภาพค่ะ
ค่ะอย่างเก็บเกี่ยวดำตามระยะเวลาที่เหมาะสมนี่ประมาณแค่ไหนอะคะผอ.
เจ็ดเดือนครึ่งหลังจากดอกบานค่ะ
เจ็ดเดือนครึ่งหลังจากดอกบานโหน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจก็สามารถเข้ามาขอคำแนะนำได้นะคะจากที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครศรีธรรมราชของกรมวิชาการเกษตรนะคะช่วงนี้ขอบคุณผอ.ก่อนแต่ว่าผอ.นัดเกษตรกรที่ได้รับคำแนะนำไป ให้เราเดี๋ยวมาพูดคุยกันใช่ไหมคะอ่างั้นเดี๋ยวตามไปพูดคุยกันนะคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณท่านผอมากๆนะคะ คุณฐปณีทองบุญ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครศรีธรรมราช กรมวิชาการเกษตรค่ะ ขอบพระคุณค่ะผอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหาเกษตรกรกันต่อเลยค่ะไปค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แนนมาอยู่กับเกษตรกรคนเก่งของเราแล้วนะคะ ข้างๆแนนก็คือพี่ออนอนงนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ออนอนงคะพูดถึงส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามจุดเด่นของเขาคืออะไรบ้างคะ
อ่า อ่าผิวข้างนอกจะเป็นขน แล้วก็
เป็น
เป็นขนค่ะ
ขนอ๋อนี่จริงด้วยอะ
ค่ะแล้วก็เนื้อข้างในจะสีแดง
สีแดงเข้มแบบทับทิมเลยอ่า
ค่ะ อ่า
รสชาตินะคะ
รสชาติก็หวานอร่อยค่ะหวานเข้ม
หวานเข้มอร่อยกลิ่นนะคะ
ค่ะ กลิ่นก็หอมค่ะ
มีหอมแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่งจับแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาเป็นเป็นปีขนจริงๆรายได้ดีไหมคะปลูกส้มโอทับทิมสยาม
อ่า ดีค่ะดีดีมากเลย
ดีมากเลยลูกเท่าไหร่คะสมมติอันนี้เก็บได้ถ้าเก็บได้ลูกเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ ตัวนี้ก็ประมาณอยู่ที่สองร้อยบาท
ลูกนี้อะคะหนึ่งสองสามคุณผู้ชมค่ะต้นนี้ได้หลายพันเลยค่ะ
ค่ะ
แอบเก็บได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
สักสามลูก <laughs> พี่อนนท์คะคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะได้รับคำแนะนำจากกรมวิชาการเกษตรเราดูแลสวนเราดูแลส้มโอยังไงอะคะที่ผ่านมา
อ่าได้ค่ะ ค่ะ อ๋อ ที่ผ่านมาเราก็ทำแบบไม่ไม่ค่อยถูกต้องตามหลักนะหลังจากที่ได้รับคำแนะนำจาก
อือฮึ
อ่านักวิชาการค่ะเข้ามาแนะนำเราก็
กรมวิชาการเกษตรอ่ะ
ผลผลิตก็ เอ่อดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะลูกก็ใหญ่
ดียังไงคะเมื่อก่อนได้เมื่อก่อนต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตประมาณกี่ลูกคะพี่
อ่า เมื่อก่อนก็มันไม่กี่ลูกนะประมาณยี่สิบสามสิบพอหลังจากนั้นก็ต้นหนึ่งประมาณอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ค่ะร้อยห้าสิบต้นมันใหญ่ขึ้น
ร้อยห้าสิบลูกจากเมื่อก่อนนี้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะต่อต้น เมื่อก่อนสามสี่สิบ
โอ้ขึ้นมาขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมคะโอ้
ประมาณนั้นแหละ อืม ค่ะ ถึง
นอกจากผลผลิตจะได้เยอะแล้ว
ราคา
ราคา
ราคาก็อัพขึ้นมาดีมากค่ะ
เพราะอะไรคะคุณภาพรสชาติดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคะ
ค่ะ ค่ะดีขึ้นกว่าเดิม
เขาเอาอะไรมาถ่ายทอดให้เราบ้างอะคะพี่อานนท์คะ
ก็ความรู้เกี่ยวกับการดูแลให้ปุ๋ยแล้วก็
อืม
ยาอะไรเนี่ยสมมุติว่าเป็นตอนนี้ตอนนี้เอ่อโรคเป็นโรคสมมุติว่าหนอนชอนใบเมื่อก่อนเราใช้กันตามแต่เรื่องนะเราไม่รู้ว่าใช้ยาตัวไหนบางทีไปใช้ยาเพลี้ยยาอะไรค่ะ
อืม ค่ะ อ่า คือใช้ยาไม่ตรงกับโรคสมัยก่อนนี้แต่ตอนนี้รู้หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ รู้หมดแล้วค่ะ
โอ้อะไรอีกคะนอกจากการใช้ยาให้ตรงกับโรคแล้วการดูแลดินดูแลต้นอะไรมีมาแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีมีค่ะให้ตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวให้ปุ๋ยตัวสูตรไหนสูตรเราก็เพิ่งค่ะ
อืมเห็นบอกว่าจะมีเป็นปฏิทินสิบสองเดือนมาให้เลย
ใช่อ๋อไอ้นั่นเออค่ะมีมีค่ะเราก็ดูปฏิทินนั้นด้วย
อ๋อ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนคือไม่มีทำแบบตามที่เราเคยทำมา
ไม่มีทำ ค่ะทำตามตามตามแต่เรื่องนะทำค่ะ
พี่อย่างพี่เนี่ยทำมากี่ปีแล้วคะ
พี่ก็ทำมาประมาณหกเจ็ดปี
ทำมาหกเจ็ดปี
ค่ะพี่ก็เมื่อก่อนแฟนเขาทำอยู่พี่ก็เข้ามามา
อืม
หลังจากเออได้ความรู้ได้คำแนะนำแล้วก็มาช่วยกันทำ
อื
ค่ะ
ม อย่างของพี่ออนอนงนี่ปลูกไว้ประมาณกี่ไร่อะคะ
ของพี่ประมาณสี่ไร่สี่ห้าไร่ค่ะ
สี่ไร่สี่ห้าไร่ในแต่ละปี
ค่ะ
ณ วันนี้สี่ห้าไร่เนี่ย ถ้าเก็บผลผลิตได้หมดเต็มที่เลย ได้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ ได้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
ได้เงินกันต่อไร่นะประมาณหกหกแสนบาท ต่อไร่ต่อปีค่ะ
ต่อไร่ต่อปีหกแสนบาท
ค่ะ หกแสนกว่ากว่าค่ะ
เมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่เองค่ะ
<laughs> ห้าไร่หกแสนต่อปีคุณผู้ชมคำนวณเองนะคะ
<laughs>
ว่าปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อย่าง อย่างปีนี้เห็นบอกว่าเจอภัยแล้งหนักอยู่เหมือนกัน
ค่ะใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
เจอ ก็ปีนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะมาเจอน้ำเค็มก่อนค่ะน้ำเค็มลวก
อืม อืมไม่ได้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่พี่
<laughs>
<laughs>
ไม่ไม่เท่าไหร่นะไม่ไม่ประมาณสองสามแสนเองค่ะมันมัน้
โอ
มาเจอน้ำเค็มแล้วก็มาเจอภัยแล้ง
อืม
ค่ะ
ณ วันนี้เนี่ยเวลาเจอน้ำเค็มเจอภัยแล้งอะไรยังเข้าสามารถเข้าไปขอคำแนะนำได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เห็นมีเจ้าหน้าที่ลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะลงมาเลยค่ะ
ให้ ให้ความรู้ยังไงบ้างพอเจอภัยแล้งเจอน้ำเค็มลุกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็เราก็แรกๆเราก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยค่ะให้เขาปล่อยไปทิ้งสักระยะนะหลังจากได้น้ำมาฝนมาเราก็เริ่มเริ่มเข้ามาตัดแต่งกิ่งที่โทรมๆ
อือฮึ อืม อือฮึ
ค่ะอืม
ต้นนี้นี่มีลูกไหนพอ พอใช้ได้บ้างแล้วไหมคะ
ลูกนี้ค่ะลูกนี้
ลูกนี้ใช้ได้เหรอะคะ
ค่ะ
ตัด ตัดให้ดูได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะได้
แป้ง นี่ สองร้อยบาทไปดีกว่า
<laughs>
<laughs> ยังค่ะคุณผู้ชม ผ่าได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เอาขอยืมมีดจากทีมงาน วู้แอบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนื้อแดงจริงด้วยนี่พี่ออนอนงค่ะอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆ
ค่ะ
เห็นบอกว่าคือเมื่อสักครู่คุยกับท่านผอ.ผอ.บอกว่าจริงๆแล้วเกษตรกรที่นี่เนี่ยก็ได้รับความรู้หมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรคนอื่นที่ทำออกมาให้ได้ผลผลิตคุณภาพดีแบบนี้อีกคะ
ก็อยากให้ลงมือปฏิบัติกันอย่างจริงจังนะทำขั้นตอนเนี้ยนะเวลาเราตอนนี้เราก็เริ่มรู้กันแล้วว่าขั้นตอนเออตั้งแต่เป็นลูกจนกระทั่งผลผลิตค่ะเราอยากให้รักษาคุณภาพกันไว้ให้ดี
อือฮึ อืม ค่ะจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ที่ทำพี่ทำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าเตรียมดินตัดแต่งกิ่งดูแลน้ำดูแลปุ๋ยอะไรทำตามครบทุกขั้นตอน
ขั้นตอน ค่ะ
ถ้าทำได้ผลผลิตดีแบบนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ <laughs>
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณเกษตรกรคนเก่งของเรามากนะคะ พี่ออนอนงที่มาบอกเล่าประสบการณ์ที่ได้รับความรู้จากกรมวิชาการเกษตรนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยนะคะ ส่วนแนนและพี่ออนอนงจะขออนุญาตแอบตัดส้มโอต้นนี้ให้หมดเลยค่ะนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs>